สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปฝึกประโยคนะคะ ฝึกประโยคสำหรับคำศัพท์ประจำสัปดาห์ที่ 3 ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็เรียนคำศัพท์ไปแล้วนะคะ คำศัพท์ในสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ 3 เกี่ยวกับการคมนาคมค่ะ การคมนาคมคือการเดินทางเนาะ ภาษานอร์สเรียกว่า transport transport ก็คือการคมนาคมสำหรับคนที่ยังไม่ได้เรียน หรือว่ายังไม่ได้ดูคลิปที่เป็นคำศัพท์ เดี๋ยวครูจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ เผื่อว่าไปเรียนรู้คำศัพท์ด้วยเพื่อจะทำให้เราเข้าใจในประโยคต่างๆได้มากขึ้นสำหรับคนที่ได้ดูแล้วเรามาเริ่มฝึกประโยคกันเลยค่ะ Øvesetninger Øvesetninger ก็คือประโยคฝึกหัดนะคะ Uke 3 Uke 3 สัปดาห์ที่ 3 ประโยคแรก Jeg går på fortauet. Jeg går på fortauet. Au นะคะ ก็ถ้ามันออกเสียงยากก็เทาก็ได้นะคะ เทานะ tauet ก็คือ fortauet ก็คือทางเท้า ประโยคนี้แปลว่า ฉันกำลังเดิน หรือว่าฉันเดินอยู่บนฟุตบาท หรือว่าทางเท้าอยู่ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ประโยคนี้ เดี๋ยวเรามาทบทวนด้วยกันค่ะ Jeg går på fortauet. Jeg går på fortauet. ประโยคที่สอง Bilen kjører på veien. Bilen kjører på veien. รถยนต์ Bilen นะคะ รถยนต์กำลังวิ่งหรือว่ากำลังถูกใครคนใดคนหนึ่งกำลังขับอยู่ แต่ถ้าเราพูดถึงตัวรถยนต์เอง เราก็จะใช้ภาษาไทยว่ารถยนต์กำลังวิ่งอยู่บนถนน Veien แปลว่าถนนนะคะ ทบทวนด้วยกันค่ะ Bilen kjører på veien. Bilen kjører på veien. Fotgjengeren går over gangfeltet. Fotgjengeren går over gangfeltet.
Fotgjengeren ก็คือคนเดินถนน คนใช้ถนนนะคะ คนเดินถนนทั่วไปนี่แหละ Går over เดินข้าม Gangfeltet ก็คือทางม้าลาย ประโยคนี้ค่อนข้างยาวเพราะว่ามีคำศัพท์ที่ยาวเนาะ อันนี้ถ้าใครไปฝึกคำศัพท์ก็ต้องหัดก่อนนะคะว่าคำนี้ออกเสียงว่า Fotgjengeren Fotgjengeren går over gangfeltet Gangfeltet ทางม้าลาย ทบทวนด้วยกันอีกสักครั้งนะคะ Fotgjengeren går over gangfeltet. Jeg tar på bilbelte. Jeg tar på bilbelte. ฉันคาดเข็มขัดหรือว่าฉันใส่เข็มขัดนิรภัย ตัวนี้คำว่า tar นะคะ ครูอธิบายข้างล่างนะคะ ปกติคำว่า tar T A R แปลว่าจับนะ จับหรือสัมผัสนะคะ อีกคำหนึ่งที่เป็นคำกริยานะคะ แต่ถ้าเราใช้คำ tar คำว่า tar อยู่ในกรณีที่เกี่ยวกับการคมนาคมการเดินทาง เราก็จะแปลว่าคำว่าทาเนี้ยแปลว่าขึ้นรถ นั่งรถ หรือว่าแปลว่าใส่นะคะ เช่น ฉันใส่เข็มขัดนิรภัย หรือฉันคาดเข็มขัดนิรภัย บางทีนะคะคำหนึ่งคำ เช่นคำว่าทานี้นะคะ เราอาจจะงงแปลให้ตัวเองได้งงนะคะ บางทีเราก็จะต้องดูที่สถานการณ์ หรือว่าบริบทของแต่ละเหตุการณ์ บริบทของแต่ละประโยคว่ามันเกี่ยวกับอะไร ง่ายๆก็คือแปลภาษาไทยให้ตัวเองเข้าใจก็พอนะคะ อันนี้สำคัญมาก ถ้าเราแปลให้ตัวเองงง เราก็จะไม่เข้าใจ แล้วเราก็จะงงซะเองนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่า tar ในประโยคนี้ก็คือคาดเข็มขัด หรือว่าใส่เข็มขัดนิรภัยนั่นเอง ทบทวนด้วยกันนะคะ Jeg tar på bilbelte. Jeg tar på bilbelte.
Jeg tar bussen til skolen. Jeg tar bussen til skolen. ฉันนั่งรถบัสไปโรงเรียน เห็นไหมคะคำนี้คำว่า tar เหมือนกัน แต่ตอนนี้ เราแปลคำว่า tar แปลว่านั่งรถบัสนะคะ นั่งรถบัสไปโรงเรียน Jeg tar bussen. Bussen ก็คือรถบัสนะคะ til skolen ที่ไปที่โรงเรียน skolen แปลว่าโรงเรียนนะคะ อันนี้ครูอธิบายนิดนึง เพราะว่ามันมีคำที่เราจะต้องเรียนไปในประโยคนี้ด้วยกันนะคะ ไม่ใช่แค่ อ่านแล้วก็แปลเฉยๆเนาะ บางทีถ้ามีคำ ที่มันสำคัญในประโยคเกี่ยวกับไวยากรณ์เนี่ย ครูก็จะอธิบายไปด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีมันงง ถ้าไม่เจอรูปประโยคเราก็จะ ไม่ได้เกิดข้อสงสัย เช่น คำนี้นะคะ bussen นะคะ bussen ก็คือรถบัสนะคะ จริงๆแล้วคำว่า bussen เนี่ย มันมาจากคำว่า en buss en buss นะคะ en buss ก็คือรถยนต์ รถบัสนะคะ รถบัสหนึ่งคัน en buss คือคำนามที่ขึ้นต้นด้วย n h i เขาเรียกว่า คำนาม ubestemt ubestemt ก็คือ คำนามที่ไม่เจาะจงนะคะ พูดทั่วๆไปว่ารถบัสทั่วๆไปนั่นแหละ แต่ คำว่า bussen bussen ก็คือย้าย n มาอยู่ข้างหลัง buss ก็จะเป็น bussen ตัวนี้ก็จะกลายเป็นคำนามที่เจาะจงลงไป หรือภาษา norsk เรียกว่า bestemt นะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่า bestemt form นะสังเกตว่ามี n อยู่ข้างหลัง หรือคำว่า skolen นะคะ skolen skolen ก็มาจากคำว่า en skole en skole ก็คือโรงเรียนใช่ไหมคะ en skole ก็คือคำนาม อยู่ในรูป ubestemt หรือไม่เจาะจง มีคำว่า en แล้วก็มีคำว่า skole พอเป็น bestemt หรือว่าเจาะจงลงไปก็จะกลายเป็น skolen นะคะ skolen ตัวนี้ n ก็ย้ายมาใส่นี่ก็ตัดตัว a ออก1ตัวนะคะ ไม่ใส่2ตัวก็จะเป็น skolen ก็เติมแค่ n 1ตัวก็จะกลายเป็น skolen อันนี้อธิบายคำศัพท์แล้วก็ไวยากรณ์ไปด้วยนะคะ ถ้านึกได้ครูก็จะอธิบายไปเลย มันจะง่ายกว่า เพราะว่าเราเห็นรูปประโยคเนาะ มันก็จะทำให้เรา คำว่า en buss หรือว่า bussen เนี่ยมันมาจากคำว่า en buss นะ skolen มาจากคำว่า en skole อันนี้จำไว้เฉยๆมองให้มันผ่านตาไว้นะคะเผื่อวันหนึ่งได้ใช้เผื่อวันหนึ่งได้เรียน คำนามเนาะก็จะได้รู้ว่าทำไมมันมาจากไหนเป็นยังไงนะคะ เก็บ เล็กผสมน้อยไปนะคะก็จะได้ ช่วยประหยัดเวลาในการเรียนมากขึ้น ทบทวนด้วยกันนะคะ Jeg tar bussen til skolen. Jeg tar bussen til skolen. Jeg går til skolen. Jeg går til skolen. ฉันเดินไปโรงเรียน ฉันเดินไปโรงเรียนนะคะ Jeg går นะคะ til skolen ก็คือฉันเดินไปโรงเรียนฉันไปโรงเรียนด้วยการเดินนะคะ อันนี้ประโยคนี้ค่อนข้างง่ายแต่ครูแนะนำให้สังเกตประโยคแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วเวลาที่เราไปโรงเรียนเราอาจจะไปได้หลายรูปแบบเพราะ ในหัวข้อนี้ก็คือการคมนาคมนะคะบางคนก็ นั่งรถ พ่อแม่ไปส่งหรือว่ามีคนขับรถไปส่งบางคนนั่งบัส นั่งรถประจำทาง บางคนปั่นจักรยานไปโรงเรียนอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะเราสามารถที่จะนำประโยคนี้นะคะไปฝึกเขียนประโยคได้รูปแบบอื่นด้วยอย่างเช่น jeg ขีดเส้นใต้ก็คือเติมคำ กริยาลงไปฉันทำอะไร ถึงโรงเรียนนะคะไปโรงเรียนยังไงนะคะ อันนี้ jeg går til skolen นะคะ jeg går til skolen บางทีเราอาจจะ jeg sykler til skolen ฉันปั่นจักรยานไปโรงเรียน ฉันวิ่งjeg løper til skolen คนใกล้บ้านนะบางคนใกล้นะ ก็วิ่งไปถึงหรือ การประยุกต์ประโยคอีกรูปแบบหนึ่งก็คือฉันจุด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 ทำอะไรไป ที่ไหนอาจจะไม่ใช่โรงเรียนแล้วตอนนี้ ตรงนี้รูปแบบประโยคก็คือใส่ประธานก็คือตัวฉันนี่แหละตัวเราย้าย ใส่ verb คำกริยา ในส่วนที่2นะคะ ส่วนที่2เนี่ย ก็คือเป็นคำกริยาที่ ไปที่ที่ไหนขีดเส้นนะคะ ประโยคนี้เช่นเราจะบอกว่า Jeg går til butikken ฉันเดินไป ที่ร้านค้า Jeg sykler til butikken ฉันปั่นจักรยานไปที่ร้านค้า Jeg går til byen ฉันเดินไปในเมือง ประมาณนี้นะคะ คือเราสามารถที่จะนำรูปแบบประโยคง่ายๆแบบนี้ไปปรับเปลี่ยนไปประยุกต์ เพื่อที่จะฝึกเขียนประโยคได้หลายๆประโยคนะคะ มาอ่านพร้อมกันค่ะ Jeg går til skolen. Jeg går til skolen. Jeg kjører med bilen min. Jeg kjører med bilen min. ฉันขับรถยนต์ ของฉันเองนะคะ Jeg kjører นะ ฉันขับรถนะคะ med ด้วย ด้วยหรือ ด้วยอะไร ด้วยรถของฉันเองนะคะ bilen min ก็คือ รถยนต์ของฉัน อันนี้แสดงความเป็นเจ้าของนะคะ ก็ ฉันขับรถยนต์ของฉันเอง ตรงนี้นะคะ ครูนึกได้มีพื้นที่นิดหน่อยก็เลยเขียนอธิบายให้นะคะ bilen min รถของฉันนะ min แปลว่าของฉัน bilen din รถของคุณ เห็นไหมคะ แสดงความเป็นเจ้าของของคุณคือ din นะ ของฉันคือ min นะ ในกรณีที่บอกว่าเป็นรถของใครนะคะ bilen min รถของฉัน bilen din รถของคุณนะ din min จำไว้นะคะ ทบทวนด้วยกันค่ะ Jeg kjører med bilen min. Jeg kjører med bilen min. Jeg sykler med sykkelen min. Jeg sykler med sykkelen min. ฉันปั่น จักรยานนะคะ ฉันปั่นจักรยานของฉันเอง Sykkelen min ก็คือจักรยานของฉันนะคะ Sykle แปลว่าปั่น ดูคำนี้นะคะ คำนี้มันเขียนคล้ายๆกันนะ sykle เป็นคำกริยา เป็น verb ที่แปลว่าปั่น ปั่นในที่นี้เราหมายถึงปั่นจักรยานนะคะ ส่วนอีกคำหนึ่งนะคะ sykkel นะคะ sykkel จริงๆต้องมี n นะ en sykkel ก็คือ รถจักรยานนะคะ เขียนคล้ายๆกันแต่ต้องแยกให้ออกนะคะว่า sykkel คือตัวรถจักรยานเป็นคำนาม ส่วนคำว่า sykler แปลว่าปั่นนะคะ ปั่นจักรยาน อันนี้เป็นคำกริยาค่ะ ทบทวนด้วยกัน Jeg sykler med sykkelen min. Jeg sykler med sykkelen min. Jeg bruker hjelm når jeg sykler. Jeg bruker hjelm når jeg sykler. ฉันใส่หมวกกันน็อกตอนที่ฉันปั่นจักรยาน ฉันใส่หรือว่าฉันใช้หมวกกันน็อกนะคะ อันนี้ hjelm hjelm ตรง m ออกแค่เสียง m เฉยๆนะคะ เป็น hjelm når jeg sykler ตัวนี้อย่าลืมตัว e นะคะ ทำปาก e เป็น sykler ฉันใส่หมวกกันน็อกตอนฉันปั่นจักรยาน อันนี้ดีมากนะคะ ทุกคนจะต้องใส่หมวกกันน็อกเพื่อป้องกันเวลาเผื่อมีอุบัติเหตุนะคะ เผื่อล้ม เผื่อรถจักรยานล้มอย่างเงี้ย เพราะว่าที่นี่มันจะทำให้เราสามารถเจ็บป่วยมากกว่าปกติได้ ถ้าเกิดว่าหัวเราฟาดพื้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ต้องระมัดระวัง ทบทวนด้วยกันค่ะ Jeg bruker hjelm når jeg sykler. Jeg bruker hjelm når jeg sykler. Vi flyr med flyet. Vi flyr med flyet.
เสียงถ้าเป็นคนที่มาใหม่ๆอาจจะแยกเสียง ลำบากหน่อยนิดนึงนะคะเพราะว่ามีคำว่า fly มีตัว e ด้วยตัว f ตัว l ตัว r ด้วยนะคะ ออกเสียงไปเป็นทีละคำนะคะ vi ก็คือพวกเราเรา fly fly อย่าลืมตัว e นะคะทำปากตัว e ด้วย fly แปลว่าเดินทางหรือว่าการบินนะบินด้วย fly fly ก็คือเครื่องบินนะ สังเกตคำนี้นะคะ fly fly แปลว่าบินหรือว่าเดินทางนะคะการเดินทางด้วยเครื่องบิน fly fly ก็มาจากคำว่า et fly et fly แปลว่าเครื่องบินนะคะเครื่องบินหนึ่งลำแยกให้ออกนะคะอันนี้ครูจะเน้นไปด้วย เพราะว่าคำศัพท์ที่เป็นคำกริยาแปลว่าบินกับเครื่องบินที่เป็นคำสรรพนามหรือว่า substantive เนี่ยมันใกล้กันแต่ถ้ามาใหม่ๆต้องแยกกันให้ออกว่าที่มันลงท้ายด้วย r แปลว่า ออกเสียงว่า fly แปลว่าบินหรือว่าเดินทาง fly มาจากคำว่า et fly ก็เป็น bestemt form เป็นรูปที่เจาะจงลงไปแปลว่าเครื่องบินค่ะ ทบทวนด้วยกันอีกครั้งค่ะ Vi flyr med flyet. Vi flyr med flyet. Vi tar taxi hjem. Vi tar taxi hjem. พวกเราหรือว่าเรานั่งแท็กซี่กลับบ้าน ประโยคนี้แปลง่ายๆนะคะ ส่วนรูปแบบของประโยคนี้เราสามารถนำมาประยุกต์เพื่อเขียนเป็นประโยคอีกรูปแบบใหม่ได้นะคะ ในประโยคนี้ประธานของประโยคก็คือ vi ก็คือพวกเรานะคะ tar แปลว่านั่งแท็กซี่นะคะ tar ก็ เป็นคำกริยาเป็น verb นะคะ taxi taxi ก็คือ เป็นกรรมของประโยคนะคะ ส่วน ประโยคนี้สามารถ มาปรับเปลี่ยนได้ เช่น เปลี่ยนจาก vi เปลี่ยนจากประธานที่แปลว่าเราก็ใช้คำว่าฉันนะคะ Jeg tar taxi hjem ฉันนั่ง แท็กซี่กลับบ้าน หรือ Jeg tar buss hjem ฉันนั่งรถบัสกลับบ้าน หรือฉันนั่งอื่นๆกลับบ้านก็ได้ ไป ปรับเปลี่ยนประโยคหรือ ไป apply นะคะ ประยุกต์ให้เป็นการฝึกได้หลายรูปแบบด้วยนะคะสำหรับคนที่มาใหม่ก็ฝึกเขียนฝึกทำฝึก อ่านฝึกใช้คำศัพท์ ให้เยอะๆให้ได้หลายๆรูปแบบจะทำให้เราถนัดแล้วก็ใช้ภาษาได้ดีขึ้นนะคะ ทบทวนด้วยกันค่ะ Vi tar taxi hjem. Vi tar taxi hjem. ประโยคสุดท้ายค่ะ Han tar på seg bilbelte. Han tar på seg bilbelte. เขาใส่ เข็มขัดนิรภัย หรือว่าเขาคาดเข็มขัดนิรภัย ทีเนี้ย ประโยคนี้ก็เหมือนดูง่าย แต่ครูขออธิบายเพิ่มนะคะ พอ ถ้าโพใส่แปลว่าเขาคาดเข็มขัดให้ตัวเขาเองนะคะ på seg แปลว่า han ใช้กับ seg นะคะ ตัวเขาเอง แต่ ในกรณีอื่น Jeg tar på meg bilbelte ถ้าเราจะบอกว่าเราเป็นคนเราใส่เข็มขัดนิรภัยให้ตัวเอง เราก็ต้องบอกว่า Jeg tar på meg bilbelte เห็นไหมคะ jeg กับ meg ถ้าจะพูดบอกว่าคุณ คาดเข็มขัด ด้วยตัวเอง ก็จะหรือว่าคุณใส่เข็มขัดนิรภัยนะ Du tar på deg bilbelte. Du tar på deg bilbelte. คุณใส่เข็มขัดให้ตัวเองก็คือ du deg นะคะ deg jeg meg นะฉันทำอะไรให้ตัวฉันเองก็ต้อง meg นะคะ du deg han seg hun seg อันนี้จำไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเริ่มมาใหม่ถ้าเริ่มเรียนเนี่ยงง แต่จำไว้ว่า han tar på seg jeg tar på meg du tar på deg <laughs> ง่ายๆแบบนี้ก่อนนะคะ ค่อยๆเรียนไปค่ะ ค่ะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปที่ยาวนะคะ เพราะว่าครูอธิบายคำศัพท์ ครูอธิบายกรามาติกนิดๆหน่อยๆไปด้วย เพื่อว่าจะเป็นการ ช่วยให้ทุกคนเข้าใจในประโยคในรูปแบบประโยค เพื่อที่จะนำไปเขียนอธิบายในรูปแบบอื่นๆได้ง่ายขึ้น หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ สำหรับคนที่ สงสัยหรือว่า ดูแล้วโอเคเป็นยังไง อย่าลืมเขียนไว้ใต้คลิปนะคะ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนภาษานอร์สไปด้วยกัน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ